ค่ะแค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะแกงเขียวหวานปลากรายน่าทานมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะมาพบกับครัวแม่เก๋อีกแล้วนะคะวันนี้ครัวแม่เก๋จะทำเมนูแกงเขียวหวานปลากรายสิ่งที่เตรียมไว้ก็มีมะพร้าวค่ะน้ำมะพร้าวที่คั้นแล้วแล้วก็เนื้อปลากรายค่ะ แล้วก็ใบมะกรูดกับลูกมะกรูดพริกแกงเขียวหวานกระชายหั่นพริกแดงแล้วก็มะเขือพวงกับมะเขือเปราะกับใบโหระพาค่ะ เดี๋ยวเรามาเด็ดใบโหระพากันนะคะเด็ดเอาแต่ใบค่ะ เรามาฉีกใบมะกรูดนะคะ ฉีกเอาก้านตรงนี้ทิ้งค่ะ ค่ะเราจะเราเอาผิวมะกรูดตรงนี้ไปโขลกกับเนื้อปลากรายค่ะเพื่อจะได้ความหอม เดี๋ยวเรามาผ่ามะเขือนะคะนำน้ำใส่ชามแล้วก็ใส่เกลือลงไปค่ะแล้วก็ผ่ามะเขือที่เราใส่เกลือเพื่อไม่ให้มะเขือมันดำค่ะเวลาเราผ่า ลงไปในน้ำมะเขือจะไม่ดำค่ะ เราจะแช่มะเขือไว้ในน้ำเกลือก่อนนะคะ เราจะโขลกเนื้อปลาก่อนนะคะเนื้อปลาที่เราซื้อมาเราจะต้องโขลกให้ละเอียดก่อนเพราะว่าจะทำให้เนื้อปลานั้นเหนียวนุ่มค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะใส่เกลือลงไปในโครกก่อนแล้วก็ผิวมะกรูดที่เราหั่นไว้นะคะ แล้วก็โขลกให้ละเอียดค่ะ ผิวมะกรูดเราก็ละเอียดแล้วที่เราใส่ผิวมะกรูดเพื่อจะให้ความหอมเวลาเราแกงปลาเนื้อปลากรายค่ะใส่เนื้อปลากรายที่เราเตรียมไว้ลงไปโขลกค่ะ ก็ใส่น้ำนิดนึงนะคะเติมน้ำ จะได้ไม่ติดโคกค่ะเวลาเราโขลก โขลกให้ละเอียดนะคะ เพราะว่าผิวมะกรูดที่เรา โขลกไว้อะมันจะเข้าไปในเนื้อปลากรายจะทำให้เวลาที่เราแกงเนื้อปลากรายจะหอมค่ะหอมมะกรูด ทำให้ปลานั้นไม่เหม็นคาวค่ะ เคล็ดลับความอร่อยค่ะ สังเกตจากที่เราโขลกนะคะปลาโขลกได้ที่แล้วจะทำให้ปลานั้นหนืดค่ะเวลาเราโขลกค่ะ แค่นี้ก็พอแล้วนะคะ เราก็ได้เนื้อปลากรายที่โขลกกับผิวมะกรูดเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะนำไปแกงค่ะเราใช้กะทิครึ่งกิโลนะคะ ที่คั้นเรียบร้อยแล้วเทลงไปในหม้อเลยค่ะอันนี้น้ำหางนะคะ ก็เทหัวกะทิลงไปด้วยกันเลยค่ะทำกันเลยนะคะตั้งกะทิที่เราเตรียมไว้ค่ะ ไม่ต้องใช้ไฟแรงนะคะใช้ไฟอ่อนๆค่ะ ไม่ต้องให้กะทิแตกมันนะคะเราก็ตักกะทิที่ลอยออกมาไปใส่กระทะไว้ค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะนำกระทะที่เราตักหัวกะทิ ไว้นำมาตั้งไฟค่ะ เพื่อจะเคี่ยวหัวกะทิค่ะ แล้วเราก็นำพริกแกงที่เราเตรียมไว้ลงไปค่ะพริกแกงเขียวหวาน วันนี้ใส่น้อยนะคะเพราะว่าทานไม่เผ็ดค่ะ เคี่ยวกะทิกับพริกแกงให้เข้ากันนะคะ เคี่ยวกะทิกับพริกแกงให้เข้ากันให้ได้อย่างนี้นะคะเดี๋ยวเราจะนำตักใส่หม้อหางกะทิค่ะแค่นี้ก็พอแล้วค่ะ เราก็นำหม้อหางกะทิตั้งไฟนะคะแล้วก็นำพริกแกงที่เราผัดไว้ค่ะลงมาเทใส่หม้อหางกะทิอีกทีค่ะ ค่ะพอกะทิเราเดือดได้ที่เราก็นำเนื้อปลากรายโขลกไว้ค่ะ ปั้นลงไปในหม้อค่ะ ค่ะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเราก็นำกระชายที่เราหั่นไว้ลงไปค่ะ ตามด้วยผงชูรส1ช้อนค่ะ ก็น้ำตาลปี๊บค่ะ แล้วก็น้ำปลานี่2ช้อนค่ะ ปรุงให้ได้รสนะคะ เราก็นำพริกที่เราหั่นไว้ลงไปค่ะ เขือพวงกับมะเขือเปราะที่เราหั่นไว้ค่ะ ก็นำใบมะกรูดที่เราฉีกไว้ลงไปค่ะ ชิมให้ได้รสนะคะ พอมะเขือเริ่มสุกแล้วก็ใส่หัวโหระพาลงไปค่ะ ค่ะแค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะแกงเขียวหวานปลากรายน่าทานมากเลยค่ะ เราก็ได้แกงเขียวหวานปลากรายที่น่าทานมากๆค่ะที่ทำแบบง่ายๆแต่ได้ความอร่อยค่ะถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมฝากกดปุ่มติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ